พร้อมเล่นแล้ว ทอยคนแรก ตาฉันแล้ว สี่ เจ็ด ได้แต้มเบิ้ลแปด ใช้การ์ดแบ่งงาน เก้า ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสี่ ใช้การ์ดแบ่งงานแบ่งงาน หก ได้แต้มเบิ้ลสี่ ตาฉันแล้ว ได้แต้มเบิ้ลสิบ ห้า ได้แต้มเบิ้ลสิบสอง ห้า เก้า ตาฉันแล้ว เก้า ใช้การ์ดเพิ่มเงิน Lucky สิบเอ็ด รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม อย่าเอาเงินฉันไป สี่ <laughs> ตาฉันแล้ว แปด รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม สิบเอ็ด สิบเอ็ด รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม ใช้การ์ดช่วยจ่าย อย่าเอาเงินฉันไป ตาฉันแล้ว หก ใช้การ์ดแบ่งเงิน ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ห้า เจ็ด Lucky เจ็ด ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด สี่ ใช้การ์ดเพิ่มเงิน ใช้การ์ดช่วยจ่าย ได้แต้มเบิ้ลสิบ รับเงินเดือน รับการ์ดเพิ่ม สิบ ใช้การ์ดเพิ่มเงิน อย่าแกล้งฉันเลย ชนะแล้ว